สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้เอาใจช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์วาเลนไทน์ แต่งตัวยังไงไปออกเดทเอ้ยนะเผื่อใครที่ไม่ว่าจะเป็นน้องๆวัยรุ่นนะกำลังจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะไปออกเดทหรือว่าอาจจะเป็นคนทำงานนะที่กำลังนะอยากจะมีคู่นะเจอแล้วอะไรเงี้ยนะออกเดทกันหรือใครที่อาจจะมีใหม่ครั้งหนึ่งก็ได้นะก็คือนะได้หมดทุกสิ่งอย่างนะ ทีนี้เวลาที่จะไปออกเดทเนี่ยนะโค้ชก็มีเตรียมเอาไว้ สามสี่ ข้อพวกเราลองเก็บไปใช้กันละกัน ข้อแรกนะข้อหนึ่ง เวลาที่เราจะแต่งตัวไปออกเดทเนี่ยนะ อ่ามันมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ทำอะไรที่มันไม่ใช่เราหรือว่าไม่ต้องพยายามทำให้เขาชอบเรานะจงเป็นตัวของตัวเองข้อหนึ่งนะแต่งในมุมสไตล์ของตัวเองนะเราเป็นสไตล์แบบไหนเราชอบแบบไหนแต่งแบบนั้นแต่ให้เนียบขึ้นนะให้เนียบขึ้นเนียบขึ้นแปลว่ารีดผ้าให้เรียบใส่ให้ดีนะตั้งใจใส่นะเราก็จะบอกว่าการที่ทำให้เขารู้จักเราในมุมที่เป็นตัวของเราเองดีกว่าจะพยายามเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรานะคะ ข้อสองนะสีเวลาที่เราจะไปออกเดทเนี่ยนะคะสีที่เป็นสีอะค่ะสีสดใสสุดแท้แต่เรานะก็แล้วแต่เลยสีอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเอยใส่แบบนี้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจนะก็ใส่ไปเพราะว่าสีมันมันเป็นตัวทำให้เอ่อเราดูสดใสขึ้นสีมีพลังงานนะงั้นพยายามอย่าแบบว่าไปออกเดทปุ๊บใส่ดำอะไรอย่างเงี้ยใส่สีมืดมืดสีที่แบบตุนตุนยิ่งใส่ยิ่งดูมีอายุไม่มีประโยชน์นะก็เลือกสีสีที่มีที่ใส่มันทำให้เราดูว้าวขึ้นนะคะ ข้อสามข้อนี้สำคัญคือดูสไตล์คู่ของเราด้วยนะเขาเป็นสไตล์ไหนบางทีแบบว่าถ้าเขาเป็นคลาสสิกแต่เราแบบมาซะเยอะเลยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบฉันจะคุยกับเธอรู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้นในในมุมของคู่ของเราถ้าหากว่าสไตล์เราเหมือนกันนิสัยจะคล้ายๆกันงั้นถ้าเกิดว่าเรา ดูคู่ของเรานะเราก็พิจารณาได้ว่าเราควรจะแต่งลักษณะแบบไหนอย่างน้อยคือไม่ให้มันมีระยะห่างเกินไปคือบางทีถ้าเกิดสมมติเราแบบโหมาแบรนด์เนมซะเต็มตัวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่ของเราเขาแบบสบายๆผ้าฝ้ายผ้ายืดกางเกงยีนซึ่งเขาจะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยมันเหมือนกับจะคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปลองใช้ดูแล้วกันเนาะการแต่งตัวดีเป็นการให้เกียรติคู่ของเรานะใครที่กำลังจะออกเดทก็หวังใจว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์นะคะขออวยพรให้ได้คู่นะได้คนที่ใช่ที่สมใจแล้วเจอกับโค้ชใหม่ในคลิปหน้าค่ะ